เบิ่งระดับน้ำมันเครื่องบ่ครับนี่
คือคือเปิดเช็คข้างในเช็คน้ำหล่อเย็นพวกเช็คน้ำมันเครื่องมันต้องเปิดทั้งอุ่มมาก่อนนะครับพวกนี้
อ๋อ
กดสายพานแล้วก็ดึงดึงออกมาเลยนะครับกดล็อก กดล็อกตรงนี้ จะจะแน่นๆแน่นะครับ ดึงมาเลย ดึงมาเลย
ส้นไม่ดี
ไม่ส้นหรอก ครับ
ส้นบ่ส้นส้น
ปิดนะ ตัวตัวแค่น้ำมันเครื่องก็จะอยู่จุดนี้นะครับพี่
ครับ
ครับก็จะมีเกจสองอันด้วยกันนี่ครับน้ำมันมันก็อยู่ดีเนาะแนมเห็นอยู่
ครับ
นะครับ พวกน้ำรอเย็นก็จะสังเกตอยู่ที่จุด
มันจะมี
ถังพักน้ำนะครับถ้าบกถ้ายังเขาก็สามารถเติมจุดนี้ได้เลยนะครับเขาบ่ต้องไปเติมอยู่หม้อน้ำนะหม้อน้ำในการใส่มันก็จะบกลงแน่นะครับ
ครับ
ในการใส่เพราะว่ามันก็ใส่รอบเครื่องค่อนข้างสูงเนาะรถเกี่ยว นะครับพวกน้ำมันเครื่องนี่รถใหม่มันจะถูกเปลี่ยนตอนห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับรถเกี่ยว เปลี่ยน
ฝาเนี่ยเปิดหมดเลย
ห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับ ตัวนี้ก็คือบำรุงรักษานะครับตัวนี้มันต้อง
ตะแกรง
เกี่ยวตะแกรงตรงนี้เราต้องเช็คตลอดนะครับยาม
เวลาเศษฝุ่นละอองมันมากเลย มันจะมี
ความร้อนจะเกิดจากจุดนี้ล่ะครับรถรถคูโบต้านะ ก็คือหนึ่งตะแกรงตัวนี้มันจะเป็นตะแกรงดักฝุ่นเพราะว่ารถเฮามันอยู่ในฝุ่นละอองค่อนข้างหลายนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องทำความสะอาดเป่านะครับดึงสามารถดึงออกมาได้ นะครับเป่าทำความสะอาดตัวนี้แหละพวกความร้อนจะพวกละอองนิดหน่อยจะเต็มนะครับกับตัวนี้ มันตั้นเราก็ต้องเอาลมเป่าออกนะพวกตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงอีกสันหนึ่งนะครับ หม้อน้ำตัวนี้ก็จะเป็นฝาเติมหม้อน้ำอยู่นี่แต่ว่าเติมน้ำมันก็เติมอยู่
จะเป็น
ก็อากาศก็จะอยู่นี่นะครับ บำรุงรักษาง่ายกว่ารถเกี่ยวไงครับ ก็อากาศกับเป่าที่ต้นหอมนะครับพี่ตัวนี้เนาะ
ตัวไหนบ่ต้องเป่าเนาะครับ
แม่นครับ
อ๋อ
ตัวในคือ
คือเสียคือเปลี่ยนออก
นะครับดูจากสีนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีดำค่อยเปลี่ยนก็คือสามารถถอดออกมาเช็ดทำความสะอาด นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเป่าตัวนี้ก็ต้อง ดูแล นะครับทุกวันนะครับยามเสาร์เนาะเป่าก็ต้องความสะอาด ตัวนี้ รถก็ค่อนข้างฝุ่นหลายนะครับยามใส่งานจริงเพราะว่ารถมันรถเกี่ยวเนาะใส่งานอยู่กับฝุ่น พวกนี้ก็จะมีกล้องกล้องดักน้ำนะครับตัวนี้เนาะ
ดักน้ำมันบ่ครับดักน้ำน้ำมัน
แม่นกล้องดักน้ำนะครับถ้าลูกย่างสีแดงสีที่เห็นแนมเห็นอยู่เนาะพี่เห็นอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันลอยขึ้นแสดงว่ามีน้ำเขาก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีกล้องกล้องโซล่าอยู่ด้านหลังนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องดักน้ำตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กนะครับจะดูดน้ำมันจากถังด้านล่างขึ้นมา มาผ่านกล้องดักน้ำมาผ่านกล้องโซล่าอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องโซล่าจะผ่านสองเทือนะครับ ในการบำรุงรักษาตัวนี้ก็จะบ่มีหยังหลายครับพี่ก็เน้นเน้นแน่ก็คือช่วงล่างอัดอัดจระบีนะครับตัวนี้
จักมืออัดเทื่อหนึงครับพี่
อัดจระบีตัวนี้ก็อัดทุกวันยามเช้านะครับอัดก่อน
ก่อนลงงานแม่นบ่ครับ
ลงงานนะครับตรวจเช็คก่อนลงงานนะครับ ส่วนมากก็สายพานพวกนี้นะครับตรวจเช็คความตึง นะครับ ตรวจเช็คความตึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สามารถใส่ใส่งานเลยนะครับ ตัวตะแกรงตะแกรงปรับตั้งตะแกรงหล่อนตัวนี้มันก็จะมีระดับให้ปรับตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มเติม
อืม ครับ
นะครับ โอ้แน่นมัน โอ้ครีมมามาเปิดตัวนี้นะครับครีม ตะแกรงมันก็สามารถปรับปรับตั้งได้นะครับในกรณีเกี่ยวเขาเขาเปียกเขาอันนี้นะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้มันก็จะตั้งอยู่เดี๋ยวต้องเบิ้งนี่ครับมันจะอยู่นี่
ตั้งนี่หมายความว่าให้มัน
ตั้งก็คือตัวนี้มันจะสามารถ ไอ้พับขึ้นหรือลงได้นะครับตัวนี้เนาะ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าไปเจอเขาเปียกเขาก็ต้องสามารถปรับปรับให้มันขึ้นอีกจักหน่อยในขีดให้มันตั้งจักหน่อยนะครับเขาหน้านะครับ
อืม ให้มันลง
แม่นครับให้มันลงสะดวกขึ้นนะครับตัวนี้
อ๋อครับ
นะครับแต่ว่าคันเขาเขาแห้งเขาเนี่ยเขาก็ ปรับนอนลงมาอีกครับอยู่กับหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับพัดลมตัวนี้ก็เป็นปรับพัดลมนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือ ถ้าเปิดเปิดสุดจังซี่ก็คือเปิดพัดลมคือเต็มที่นะครับ
ครับ
ในกรณีเกี่ยวเขาน้ำเขาอย่างแต่ว่าคันมันเขาเขาแห้งเขาขอบขอบเนี่ยครับกับปิดพัดลมในจักหน่อยนะครับตัวนี้ก็เปิดเบิ่งตามหน้างานนะครับตัวนี้
ไอ้น้ำมันไฮดรอลิกมันมีระดับอยู่บ่พี่
น้ำมันไฮดรอลิกมันจะมีระดับอยู่ครับตัวตัวตัวนี้จะจะจะเช็คบ่ได้แต่ว่าเขาเติมตัวนี้เขาก็เปิดเปิดเบิ่งเอานะครับแต่ว่าระดับมันจะอยู่นี่นะครับ
อ๋อฮู้นะครับ
ก็คือค่ายถ้าเกิดไหลไหลนี่ก็คือว่ามีนะครับแต่ว่าพวกนี้จะบ่หายไปไสครับถ้าบ่เกิดมีการรั่วกันหยังนะ
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ครับนี่มันจะเป็นระดับตัวนี้เขาตั้งไว้หูสองเนาะ ถ้าเฮาสิปรับตัวนี้ก็ค่ายค่ายตัวนี้ครับขยับลงมาปุ๊บมันก็จะตั้งขึ้น นะครับเฮาก็สามารถเลือกเลือกเอาตาม ตามเฮาเฮามักก็ได้ครับผมแต่ว่าคันคือว่าเขามันมันต่างแห้งมันสกปรกแห้งลงมาเฮาก็นอนลงจักหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการปรับพัดลมซอยนำนะครับ
อืม
พวกโซ่ลำเลียงตัวนี้นะครับ โซ่ลำเลียงข้อตัวนี้ก็เบิ่งนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหย่อนนะครับ มันหย่อนเราก็สามารถปรับปรับต่างสองฝั่งตัวนี้ นะครับจะคลายน็อตรวมสามตัวนี่แต่มันมันติดพัดลมมันบางก่อน
ครับ
ครับมันก็จะเห็นปรับต่างเนาะเหมือน
ถ้าแม่นพัดลมตัวนี้มันเสียนี่มันมันจะมันจะมีเกี่ยวกันกับการดึงเข้ากันหยังบ่ครับ
บ่เกี่ยวครับตัวนี้พัดลมตัวนี้มันจะเป็นหนึ่งคือการดูดดูดฝุ่นออกจากตัวนี้เนาะดูดฝุ่นคายเขานะครับดูดออก
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเสีย
อ๋อดูดดูดออกมานี่บ่ครับอ๋อ
แม่นครับถ้าเกิดว่ามันเสียสามารถเกี่ยวได้บ่ก็เกี่ยวได้ปกติครับแต่ว่ามันก็จะเกิดฝุ่นแน่
อืม
ขึ้นมานะครับผู้บางคนเพิ่นก็ติดเป็นพัดลมเสริมที่เป็นจุดนั้นเนาะติดพัดลมไฟฟ้าของรถยนต์เฮาเสริมผู้ละคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่มเติมนะ
ครับ ครับ
อ้ายในในลำคอมันออก
ครับตัวนี้ นะครับ
อ้ายเขาไข่เขา
อ๋อ ไอ้พวกไอ้พวกชุดเกียร์เบิ่งน้ำมันเกียร์นี่มันหยังมันเบิ่งเบิ่งแบบใดนะครับ
อ่าครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะเป็นน็อตน็อตระดับหมดนะครับตัวนี้จะบ่มีการวัดจะเป็นน็อตหลายระดับเดี๋ยวผมขออนุญาตจะยกข้อขึ้นให้จักหน่อย เอาเดี๋ยวขอเอ้ยยกคอรถขึ้นให้หน่อย
ไอ้จุดอัตโรบีมีแต่ช่วงโรลเลอร์นี่บ่ครับช่วงล่างนี่บ่ครับ
ช่วงแม่นครับจะเป็นช่วงล่างครับที่ที่ที่จะเน้นเน้นแน่คือช่วงล่างนะครับกับข้อยกผมมันอีกสองฝั่ง
แค่นั้นแม่นบ่ครับ
แม่นครับเพราะว่า
ไอ้ช่วงไอ้ข้างในมันบ่มีแม่นบ่ครับ
พวกข้างในจะจะบ่มีครับผมก็จะมีแต่หูพวกพวกหูจังซี่นะครับ
มีแต่จังซี่ล่ะครับพวกนี้
แม่นครับพวกพวกมูลลูกปืนพวกมูลนี่จะบ่มีจุดอัจจระบีนะครับตัวนี้
อ๋อ
ครับ
มันจะบ่มีคือสึกหรอคือตามอายุบ่ครับพวกนี้
มันก็ตามอายุการใช้งานครับผมก็
อ๋อ
สี่ปีพุ่นละครับ
ครับ
สามสี่ปีห้าปีกับเบิ่งตามนี่ครับ
เน้นช่วงล่างกับคอแม่นบ่ครับปืนคอแม่นบ่ครับ
แม่นครับนี่ พวกนี้ก็จะบ่บ่เท่าใดหรอกครับเพราะว่ามันก็แค่ล้อลื่นเป็นบูททองเหลืองเนาะมันก็จะบ่ได้วิ่งเหมือนเหมือนช่วงล่างนะมันจะได้วิ่งตลอด
อ๋อ ไอ้พวกปืนตู้มันมีอยู่ครับ
ลูกปืนตู้แม่นครับจะมีนี่ครับเป็นเป็นชุดเฟืองนะครับตัวนี้ลูกปืนตู้จะอยู่ด้านในนะครับ
เดี๋ยวอัจระบีบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ได้อัดครับผมเป็นน้ำมันตัวนี้
อ๋อ
น้ำมัน
โอ้มันเป็นน้ำมันบ่ครับ
แม่นครับ
นี่บ่ครับ
ครับผมจะถูกเปลี่ยนถ่ายน้ำกันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพานเทิร์นเวลาเขาติดคอนะครับคือเกลียวเกลียวใหญ่มีบอกที่พี่เคยใส่
ครับ
ก็คือเทิร์นเทิร์นตัวนี้เนาะให้มันหมุนย้อนสอนกลับมาในในในกรณีที่ว่าเขามันติดอยู่นี่นะ
โอ้ให้มันกลับบ่ครับ ครับ
ครับติดอยู่นี่ปุ๊บเขาก็ลง control แล้วก็มายกตัวนี้
ลงตู้ลงก่อนนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับลงตู้แล้วก็มายกตัวนี้มันจะเทิร์นกลับมาครับคือค่ายค่ายเขาแต่เนาะ
รอบเดินเบ้าผม คายเวลาขายนะ
คือสิบ่จุกจิกกว่ารถใหญ่นะครับเนาะ
ง่ายครับ <laughs> ง่ายกว่าหลายครับผม
ผมก็ว่าครับ
โอ้เคยเห็นรถใหญ่เห็นรถนี้มัน
รถใหญ่น็อตตัวเดียวขาดก็ไปบ่ได้คือกันนี่ โอ้เฮ็ดจนว่านี่นะครับ
ง่ายกว่าหลายอยู่ครับ ยกเลยยกเลย ครับเวลาเขายกจังซี่กันเขาสิเข้าไป service หรือเขาไปหยังก็เอาขาค้ำนี่ลงเพื่อความปลอดภัยนำเด้อครับ
โอ้มีขาค้ำนำบ่ครับนี่
แม่นครับลักษณะคือป้องกันนะคือ safety ไปก่อน
ครับ อ
นะครับ พืวกสายพานพวกนี้ก็เฮาถ้าเกิดว่ามันย้อนเฮาก็ปรับตั้งเอานะครับ
ม แสดงว่าผมเอาวางลงนี่ผมค้ำสิได้บ่ครับเวลาจอด
ให้ยกขึ้น ก็ได้ จอดก็คือมันมันบ่ลงเลยครับวางบ่ลงเลยคือตัวนี้มันค้ำแล้ว
อ๋อ
คือจะเฮาจะวางบ่ลงแล้วนะตัวนี้คือ safety เวลาสร้างเวลาหยังเขาไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เกียร์วัดน้ำมันมันจะเติมอยู่น้ำมันอยู่ที่เติมอยู่ หกจุดห้า ลิตร ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ เกจวัดก็จะอยู่นี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะบ่มีการดึงวัดนะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันบ่หัวบ่หยังจังไดมันก็บ่เสียไปไสนะครับ
ประมาณกี่ชั่วโมงเขาถึงเปลี่ยนครับ
ตัวนี้รอบแรกรถใหม่จะเปลี่ยนตอนห้าสิบชั่วโมงแรกครับหลังจากนั้นก็สามร้อยห้าสิบชั่วโมงเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ
น้ำมันเกียร์ให้ดู
ตัวนี้ไฮดรอลิกอะมีคือกันครับผมบ่มันใช้มันใส่น้ำมันตัวเดียวกันนะครับตัวนี้พี่
ต่างหากเลย แต่ว่าแยกแยกคนละ
ครับ
ครับแต่ว่าแยกแยกนะบ่ได้เติมแบบไปหากันนะ
ส่วน พวกนี้จะเป็นพวกนี้จะเป็นยกท่อคนไทยกับยกข้อยกเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นถังถังแยกก็คือถังแยกคือจะใส่ยกข้อ
โอ้ยกพวกนี้เห็นบ่ครับอ๋อครับ
ปั๊ม
นะครับ ยกข้อยกหยังแล้วก็เดินยางนะครับ
ปั๊มเดินนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบปิดคือ
อยู่ของมันเองนะครับ
อยู่เฉพาะนี่นะครับ
เกียร์กับพอเกียร์นะ
ตัวนี้คือเลี่ยงเลี่ยงไอ้พวกชุดลูกปืนเฟืองนะครับ พวกผ้าเบรกพวกหยังอยู่นี่นะครับ
ครับว่าไงถ้าถ้าบ่รั่วบ่ซึมนี่บ่มีหมดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนออกเพื่อว่ามันก็เกิดการสึกหรอการดำนะครับผมการบดสภาพของการใช้งานก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับ
ตามตามชั่วโมงสึกหรอเนาะครับ ครับ
ตามอายุมัน
แต่หน้าน้ำมันเครื่องนี่โอ้ยไอ้เช็กน้ำมันเครื่องกับน้ำต้องเบิ่งทุกวันเนาะครับเนาะ
แม่นครับเบิ่งทุกวันยามมื้อเช้านะครับ
ไอ้พวกนี้ บ่รั่วบ่ซึมคงคงบ่ต้องดูตลอดเนาะครับเนาะ
แม่นครับก็เปลี่ยนตามชั่วโมงนะครับถ้าบ่มีห้อยรั่วห้อยซึมห้อยเสือก็จะมีรั่วคันวันสมมุติวันรั่วเนาะก็จะมีชุดเฟืองครับเราจะเห็นไหลอาบอยู่นี่นะครับก็ประมาณนั้นล่ะ ที่ว่าสิเฮ็ดให้ตัวนี้รั่วได้นะเป็นซีลเฟืองขับสองฝั่งนะครับ
ครับ
ที่มีซีลของชุดเกียร์นะครับ การขึ้นตู้กันหยังก็โอเคเลยเป็นบ่พี่
บ่รู้กันเลยครับมันมันคนได้เหรียญรถใหญ่บ่นี่
ลองลองขึ้น
ครับ
ในการในการขึ้นตู้นวดนะครับ
ครับ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นตู้นวดนะครับ ตัวนี้เป็นตู้นวด
อ๋อ
ชุดตู้นวดต้องขึ้นตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นชุดหัวเกลียว หลังจากชุดข้อลำเลียงไปหาชุดตัดชุด นี่จะเป็นหัวเกลียวนะครับตัวนี้เนาะในการขึ้นตัวนี้นะครับเฮาติดเครื่องแล้วเฮาเฮาต้องขึ้นตู้นวดก่อนนะครับค่อยเร่งเครื่องส่งก็คือเฮาเฮาอย่าเร่งเครื่องแบบก็คือ
ครับ อืม จะเรียกไปก่อน
แมนครับถ้าเฮาเร่งเครื่องไว้
ครับ
เฮาไปขึ้นตู้นวดปุ๊บมันจะเป็นการกระชากสายพานนะครับก็คือรอบเครื่องเฮามันสูงแล้วนะรอบเครื่องเฮามันสูงแล้วเฮามาขึ้นสายพานมันจะกระชากสายพานมันจะเฮ็ดให้สายพานเฮาไหม้ไวแล้วก็การใช้งานสั้นลงนะครับ
อื ม ครับ
นะครับ ก็คือให้ขึ้นรอบเดินเบ้าก่อนขึ้นตู้นวดปุ๊บนะครับขึ้นแล้วค่อยเร่งเครื่องทรงให้มันได้อยู่ประมาณเส้นสีเหลืองนี่
รอบเกี่ยวคือเส้นสีเหลืองนี่บ่ครับ
รอบเกลียวอยู่ประมาณเส้นสีเหลืองก็เนื่องจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขานำแต่เกิดว่าเขาเฮามันมันบ่หนาแห้งเฮาก็สามารถว่ารถเฮามันไหวอยู่เกลียวแล้วเฮาก็สามารถ
เขาหนา
drop ลงมาจักหน่อยก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาหนาๆเขาปกติเขายื่นหนาๆก็เขาลมเนี่ยก็ประมาณเหลืองนี่ครับรอบเครื่องเกลียวมันจะโอเคนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ ในการปล่อยเขา <coughs> การปล่อยเขาตัวนี้ก็จะ control ตัวนี้เนาะขึ้นลงซ้ายขวาท่อขนถ่ายตัวนี้ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ
ครับ
ในการขนถ่ายเขาจะอยู่นี่นะครับ จะอยู่จุดนี้ ในการขนก็คือปล่อยเขาไปหารถจากจากตัวนี้นะครับ
หมายความว่า ครับ อันเดียวเลยบ่ครับ
อันเดียวเลยครับ
มันจะไปนำกันทั้งทั้ง
บอกก็คือตัวนี้เขาก็จะหมุนไปหารถก่อนเนาะ
ครับ
ไปเรียบร้อยปุ๊บก็คือให้พี่ปกติรอบเดินเบ้านี่ให้ให้เร่งขึ้นมาอีกน้อยนึงปกติรอบเดินเบ้าอยู่ประมาณพันหนึ่งเนาะเขาก็เร่งขึ้นมาอีกประมาณจะ จักหน่อยหนึงประมาณจักพันสองพันสามบ่ได้เร่งเครื่องจักหน่อยแล้วค่อยปล่อยเขาถ้าเกิดว่าเฮาไปปล่อยในรอบเดินเบาปุ๊บน้ำหนักที่กดทับ มันมีหลายนะครับกดทับสกรู
อืมมันกระแทกมันจะแน่น
แม้มันหนักนะครับให้ให้เร่งเครื่องซอยจักหน่อยเฮาเฮาปล่อยเขาปุ๊บไปแล้วขึ้นปุ๊บจังซี่เลย
ครับ ไปไปแล้วมันค่อยค่อยเบา
เฮาค่อยเบาบ่เบาลงจักหน่อย
ครับ
อาจจะเร่งอยู่ประมาณพันห้าก็ได้ปล่อยนะครับ
ครับ
ถ้าเฮาบ่เร่งเลยมันจะมันน้ำหนักมันค่อนข้างหนักกดทับตัวนี้ก็จะมี safety ในในกรณี ในกรณีรถสตาร์ทเนาะถ้าเกิดเฮาขึ้นข้างสีมันสิบ่ติดเด้รถ
อ๋อ
สตาร์ทบ่ติดนะครับมันเป็น safety อยู่จุดนี้เบิ่งนำบางเทื่อขึ้นข้างลงลงลงหยังสินะ
ครับ ครับ
ครับมันจะมี safety จุดหนึ่งก็จะอยู่นี่ขั้น ทับตู้ ขึ้นไว้จังซี่ก็สตาร์ทบ่ติดนะครับเปิด
อืม
สตาร์ทบ่ติดนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น safety นะครับตัวนี้ก็เป็นสายพานที่ turn คือผมว่าล่ะ turn ค่ายเขาเวลาติดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เกียร์นะครับก็จะมี <coughs> มีว่างเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์สา
ครับ
เกียร์สาก็คือเกียร์ L เกียร์ L นี่ก็คือในการขึ้นขึ้นเทรลเลอร์หรือปีนข้างหน้าก่อนกลางนี่นะครับผมให้แนะนำ เป็นเกียร์ L
ครับ
นะครับก็คือเร่งเครื่องให้ได้รอบประมาณพันห้า นะครับถามว่ารอบเดินเดินเบ้าขึ้นได้บ่ก็ขึ้นได้แต่ว่าเฮาเร่งเครื่องให้คือให้ปั๊มเฮามันทำงานเต็มที่ของมันนะครับ
ครับ
ครับเร็วสาขึ้นอยู่กับมือเฮาแล้วที่นี่นะครับเฮาก็รอบ ตัวนี้เกียร์เกียร์ M เกียร์ H เฮาก็สามารถเลือกได้
ว่าจะเกี่ยว
ครับว่าเฮาต้องการเร็วสาส่ำใดนะครับตัวนี้ก็จะมีสามระดับให้เลือกเนาะแต่ว่าในการปีนขึ้นเทรลเลอร์หรือขึ้นปีนข้างหน้าสูงๆให้เลือกใส่อยู่เกียร์นี้ก่อน
อืม
พอแต่ขามไปแล้วขึ้นไปแล้วครับปุ๊บเฮาก็สามารถเลือกใส่เอาได้ตามหน้างานตัวนี้นะครับในเกียร์ใส่งาน
อืม ครับ จะปล่อยเขานั่นปึ๊บดึงงานขึ้นทีเดียวก็คือเสร็จนะครับ
แม่นครับก็คือตกไปสีเลย
มันก็จะไปทั้งละ
แม่นครับมันก็จะทำงานในมันไหลเลย
ทั้งท่อส่งนี่ไปน้ำกันเล่นมาครับ
บอกก็คือก็คือจังสีนะครับพี่
บ่ อ๋อยื่นท่อผมเข้าใจอยู่ครับพี่หมายหมายถึงถ้ามีรถแต่ถ้าเป็นรถกรณีรถใหญ่มันต้องต้องปั่นตัวนั้นก่อน
อ๋อแม่นครับ อ๋อ
ค่อยมาปั่นตัวนี้นะครับ
อ๋อมันมีสองระบบบ่อ๋อคือจุดเดียวครับแม่นโอ้ผมบ่เข้าใจรถใหญ่เลยกันอ๋อพี่เข้าใจว่าเหมือนว่ามันจะสองจุดบนรถใหญ่
ตัวนี้ขึ้นจุดเดียวมาครับอ๋อโอเคครับโอเคครับ ครับ ครับเพราะรถใหญ่ถ้าบ่ปล่อยตัวนี้ก่อนมันจะไปติดนะครับมัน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 แยกกันนะครับ
อ๋อมันมี โอ้ตู้กับตัวนี้เพิ่นแยกกันอ๋อตัวนี้บ่ได้แยกครับคือนี่คือ
ครับ ตัวนี้คืออันเดียวขึ้นไปกันเหมือนเลยมั้งครับ
อันเดียวคือจบเข้าไหลพุ่นเลยครับ
โอเคครับครับ
ครับผม
บางทีหลายๆคนเขาว่าอันสปอตไลท์ไฟหลายๆรถนี่มันพอว่าถ้าแม่นเปิดใช้นำกันทั้งหมด
อ่าถ้าเกิดว่ามันมันถามว่ามันพอบ่ สำหรับตัวนี้มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับคนใส่ว่าเฮา <laughs> พอบ่นะแต่ว่าก็เฮาสามารถเพิ่มได้บ่ก็สามารถเพิ่มได้
เขาจะ
นะครับเพิ่มได้นะที่นี่ก็คือผมบ่แนะนำให้คือพ่วงสายจากตัวนี้ไปอีกหลอดหนึ่งสินะ
ครับ
ก็คือถ้าพี่สิเพิ่มปุ๊บก็คือให้แยก ไฟออกจากแบตเตอรี่เลยนะครับมีฟิวส์ควบคุมมีสวิตช์ควบคุมคือตั้งหากของมันจะบ่เอามากับกับรถมาเกี่ยวนะของนะ จะบ่แนะนำคือ
อืม
พ่วงจากหลอดนี่ไปใส่อีกหลอดหนึงจากใส่สายนำกันสิผมบ่แนะนำนะครับคือสร้างขึ้นใหม่จังซี่นะ
เดินจากเดินเดินใหม่
เดินจากแบตครับมีสวิตช์มีหยังซุซุมือนี่ไอ้หลอดไฟก็จะมีสวิตช์ในโต๊ะมันอยู่แล้วมันจะง่ายในการเดินอยู่แล้วครับ ตัวนี้
แต่ว่าของมันนี่ตัวนี้พอบ่ครับ
ก็ถามว่าพ่อบ่กับพ่ออยู่ครับ ถ้าเฮาอยากแจ้งสว่างขึ้นอีกก็สามารถเพิ่มได้นะแต่ก็สามารถเพิ่มเพิ่มก็คือผมว่าล่ะ
อ๋อ
ครับ ต่อออกจากแบตเฮ็ดสวิตช์เพิ่มเติมนะครับตัวนี้
จุดหลักๆก็คือสิมีส่ำนี้เนาะพี่เนาะ
ครับกับบ่บ่มีหยังจุกจิกยุ่งยากตัวนี้นะครับในการใส่งาน
คงจะบ่ยากเท่ารถใหญ่เนาะครับเนาะ
นะครับ ครับใส่งานมีปัญหาในการใส่งานก็โทรเบอร์ติดตามนี่แหละครับก็จะมีทีมสร้างมาเบิ่งบริการให้
โอเคครับ
นะครับก็ฝากนำหาสิบชั่วโมงแรกมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเนาะรถ
ครับ
รอบแรกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมก็มาออกบริ